ครับ ก็มีไฮไลท์นะครับ จากเวที
อืม
เอ็น ที เอ สองพันยี่สิบห้า นี้นะครับ ก็คือคุณ Gary Lineker นะครับ
ครับ
คว้ารางวัลทีวีพรีเซนเตอร์นะครับ
อ่าพิธีกรยอดเยี่ยมมาแหละว่ากันง่ายๆเออ
เป็นพิธีกรยอดเยี่ยมนะฮะ ซึ่งคุณ Gary Lineker เนี่ยเขามีผลงานเด่นเนาะ
อ่า ก็เป็นพิธีกรรายการกีฬามาก่อน และเพิ่งมากลับมาดังทีหลังก็คือรายการเกมโชว์ในไอทีวีนี่แหละเออ
ครับ
นะฮะ
ก็หลังจากที่รางวัลนี้นะครับ เจ้าถิ่นนะครับ ที่ครองมาอย่างยาวนาน ยี่สิบสาม ปี อย่าง Ant and Dec นะครับ
อืม
คู่หูในตำนานนะครับ
อืม
ก็กลายเป็นว่าคุณ Gary Lineker สามารถหยุด streak ตรงนี้ได้แล้ว
เออครับผมก็แสดงความยินดีด้วยนะครับ ก็คนจะได้ไม่เรียกแล้วนะครับว่าอันนี้คือรางวัล Ant and Dec
<laughs> เป็นรางวัล Ant and Dec Presenter
เออ Ant and Dec Trophy อ่ะเนี่ยเห็นในในชื่อคลิปนั้นไหมเออ
เออ แล้วก็อีกรางวัลหนึ่งนะครับ เป็นรางวัลควิซโชว์นะครับ ยอดเยี่ยม
อ่า
ก็ วันเปอร์เซ็นต์ Club ก็ได้ไปนะครับ
นี่นะครับ คุณรีแม็กพร้อมทีมงานรายการนะฮะ ก็ขึ้นมานะครับ พูดขึ้นมาพูดหลังจากได้รางวัลไปนะนี่ ซึ่งโอ้โห One Percent Club นี่รายการน้ำดีจริงๆ นะครับ
ครับ
ตอนนี้ก็ดังไปทั่วเลยนะ หลายๆประเทศก็มี One Percent Club ในเวอร์ชันตัวเองเนี่ยนะครับ
อืม
ซึ่งอย่างที่ผมพูดเหมือนกับเดอะเทเตอร์เลยครับ จะมีมาไทยบ้างไหม
เออ นั่นเลย
เออ นะ ถ้าเขามีแจกเขาคงได้เลยเออ
ครับ
ก็ก็คำตอบก็น่าจะเหมือนกับอันเมื่อกี้อะฮะคงไม่พูดซ้ำ <laughs> เออเนาะครับอ่ะก็ยินดีด้วยนะครับ
อ่ะ
รางวัลไม่ใช่ของคนใดคนหนึ่งถาวรตลอดไปเนาะ <laughs> มันก็ต้องมีเปลี่ยนแปลงกันบ้างนะ
ครับผม อ่ะ
เออ
ยินดีด้วยนะฮะ
ครับยินดีด้วยครับ
อ่ะ